สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านวันเสาร์ที่ 12 เมษายน ปี 2025 ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 6 มีใจความดังนี้ พระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา พระคัมภีร์ในเช้านี้นะคะอยากจะหนุนใจตามหัวข้อตอนนี้เลยนะคะก็คือพระเยซูทรงเป็นทางไปสู่พระบิดานะคะพระเยซูได้พูดกับ สาวกของพระองค์นะคะว่าอย่าให้ใจของท่านเนี่ยเป็นทุกข์เลย ให้พวกท่านเนี่ยวางใจในพระเจ้าและก็วางใจในเราด้วยนะคะ ในที่ นิเวศพระนิเวศของพระเจ้าเนี่ยมีที่อยู่มากมายถ้าไม่มีเนี่ยพระเยซูก็บอก พวกเธอแล้วนะคะ เพราะพระเยซูจะไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับ พวก ท่านนะคะพระเยซูกำลังคุยกับสาวกอยู่ และเมื่อไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านแล้วและจะกลับมารับ ท่านไปอยู่กับเราเพื่อเราอยู่ที่ไหนพวกท่านจะได้อยู่ที่นั่นด้วยนะคะนี่เป็นการสนทนาของพระเยซูและก็สาวกนะคะ แล้วก็มีโทมัสนะคะที่เป็นสาวกของพระองค์คนคนนี้เป็นคนที่ช่างสงสัยนะคะและบอกกับพระเยซูว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าหมายถึง พระเจ้าที่เป็นเจ้าของชีวิตของเรา พวกข้าพระองค์ไม่รู้ว่าพระองค์จะเสด็จไปที่ไหน และ พวกเราจะรู้จักทางนั้นได้อย่างไรเนี่ยพระเยซูก็เลยเริ่มพูดว่า เราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรานะคะ ถ้าพวกเขารู้จัก พระเยซูแล้วนะคะพวกเขาก็จะรู้จักพระบิดาด้วยนะคะเพราะว่า พระเยซูกับพระบิดาเนี่ยเป็นพระเจ้านะคะเป็นพระเจ้าที่ทำงานร่วมกันให้เห็นสอง บุคคลนะคะ ก็เป็นแบบนี้ เพื่อที่จะให้รู้ว่า พระเยซูมาในโลกนี้ทำพันธกิจ เพื่อเป็นการสำแดง พระบิดานะคะ เพราะ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เป็นพระวิญญาณนะคะ ถ้าพระเยซูไม่ได้มาบังเกิดเป็นมนุษย์เราก็ไม่สามารถ มองเห็นพระเจ้าได้ พระเยซูจึง ได้มาบังเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ สำแดงให้เห็นว่าพระบิดาเนี่ยมีพระลักษณะชีวิตแบบไหนนะคะ อย่างที่หนึ่งที่เรามา ใคร่ครวญด้วยกันก็คือพระเยซูเป็นทางเดียวที่นำเราไปถึงพระบิดาได้เพราะพระเยซูมาจากพระบิดาและ สามารถที่จะกลับไปหาพระบิดาได้ และเป็นโอกาสที่ดีเป็นพระเมตตาของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเราทุกคนก็คือ เราสามารถที่จะไป กับพระองค์ไปอยู่กับพระองค์ได้นะคะ มีเงื่อนไขอย่างเดียวก็คือความเชื่อนะคะเราเชื่อในพระเยซูเนี่ย เราก็ได้กลับไปอยู่กับพระเจ้าที่แผ่นดินสวรรค์นะคะ การที่พระเยซูบอกว่าพระเยซูเป็นทางนั้นนะคะก็เป็น พระคัมภีร์ที่พูดถึงตั้งแต่พระคัมภีร์เดิมแล้วนะคะว่า จะมีคนหนึ่งเกิดมาจาก ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเป็นหญิงพรหมจารีนะคะ จะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งและเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอลนะคะอันนี้คืออยู่ใน อิสยาห์บทที่7ข้อที่14นะคะที่ปรากฏให้เห็น ผ่านพระคัมภีร์เดิมนะคะและก็ในมัทธิวบทที่1ข้อที่23นะคะก็ได้ปรากฏอีกครั้งหนึ่ง ว่าพระเยซูเนี่ย มีอีกชื่อหนึ่งก็คืออิมมานูเอลนะคะแปลว่า พระเจ้าทรงสถิต กับเราก็คือพระเจ้าทรงอยู่กับเรานั่นเองนะคะอันนี้คือพระสัญญาของพระเจ้าที่บันทึกไว้ตั้งแต่พระคัมภีร์เดิมนะคะและก็เกิดขึ้นจริงแล้วนะคะทำให้เราเห็นแล้วก็มั่นใจว่าพระเยซูเป็น ทางเดียวเท่านั้นที่นำเราไปถึงพระบิดานะคะ และเราก็ได้ รู้แล้วว่าพระเยซู ทำในส่วนของพระองค์ก็คือแผนการทรงไถ่ เรียบร้อยแล้วนะคะพระเยซูได้ทำอันนี้เพื่อที่เราจะได้ มีชีวิตใหม่ในพระเจ้านะคะเพื่อที่เราจะสามารถกลับไปอยู่กับพระองค์ที่แผ่นดินสวรรค์ได้ ใน โลกภายหน้านะคะ นี่คือ ชี้ให้เราเห็นว่าพระเยซู มาจาก พระบิดา จึงสามารถนำเราไปถึงพระบิดาได้นะคะ และ พระเยซูก็ไม่บอกแค่ว่าพระเยซูเป็นทางนั้นนะคะและพระเยซูบอกว่าเป็นความจริงนะคะ เป็นความจริง ที่พูดไปก็คือ ผ่านพระคำของพระเจ้านะคะตั้งแต่ ปฐมกาลแล้วนะคะบทที่3ข้อที่16ก็ได้พูดถึงแผนการทรงไถ่ของพระเจ้านะคะว่าจะมีผู้หนึ่งเกิดมาเพื่อที่จะช่วยให้ รอดจากความบาปนะคะนี่ก็ได้เกิดขึ้นจริงๆแล้วนะคะพระคำของพระเจ้าเป็นความจริงนะคะเป็นหนังสือ เล่มเดียวที่ ยังคงตีพิมพ์และก็ขายได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ ตัวอย่างเช่นหนังสือบางเล่มแม้จะโด่งดังในชั่วขณะหนึ่งนะคะพอเวลาผ่านไปก็จะไม่มีการผลิต หนังสือนั้นแล้วไม่มีการตีพิมพ์แล้วนะคะแต่พระคำของพระเจ้าเป็นความจริง ก็เลยจึงมีขายอยู่ทุกวันนี้หมายถึงเราสามารถหาซื้อได้จนถึงทุกวันนี้นะคะขอพระเจ้าที่จะนำเรา ให้เราที่จะเชื่อความจริง พระคำของพระเจ้าแล้วก็ยึดแล้วก็ ขอกำลังจากพระเจ้าที่จะทำตามพระคำของพระเจ้านะคะเมื่อเราทำสิ่งที่ดีแบบนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าชื่นใจนะคะเมื่อพระองค์มองลงมา คนที่เชื่อในพระเยซู เชื่อฟังพระองค์โดยการทำตามพระคำของพระเจ้านะคะเราทำตามเพราะว่าเป็นความจริงแล้วก็สามารถเชื่อถือได้นะคะ ไม่เพียงแค่ เป็นความจริงเท่านั้นนะคะพระองค์เป็นชีวิตนะคะ แม้พระองค์จะไม่ได้ ดำเนินเหมือน เราที่เป็นมนุษย์นะคะแต่พระองค์กลับไปที่แผ่นดินสวรรค์ไปเตรียมที่ให้กับ ผู้ที่เชื่อในพระเจ้านะคะพระสัญญาของพระเจ้าได้บอกไว้ว่า พระเยซูจะกลับมารับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือเราสามารถมั่นใจได้ว่าพระเยซูจะ กลับมารับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งวันเวลานั้นเราไม่รู้นะคะแต่พระคัมภีร์บันทึกไว้พระเยซูจะเสด็จกลับมาครั้งที่สองเนี่ยแน่ๆแต่เราไม่รู้ว่าวันเวลาของพระองค์ที่เสด็จมาเนี่ย เมื่อไหร่นะคะดังนั้นในขณะนี้เนี่ยเรา ต้องระมัดระวังในการติดตามพระเจ้านะคะเราอยู่ห่างไกลจากความผิดบาป และมีชีวิตที่เรียนรู้เลียนแบบจากพระเจ้า เหมือนที่พระเยซูคริสต์ได้ กระทำให้เราเห็นนะคะผ่านพระราชกิจของพระเยซู ในด้านของความรักหรือในด้านของการช่วยเหลือ ในด้านของ รักษาโรคนะคะ พี่น้องบางคนก็มีของประทานในด้านนี้นะคะ เวลาอธิษฐานวางมือให้แล้วก็ อาการเจ็บป่วยก็ได้รับการรักษา นะคะนี่เป็นสิ่งที่ เรา มีของประทานที่พระเจ้าให้นะคะเราก็ใช้สิ่งที่พระเจ้าให้เนี่ย ช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือคนของพระเจ้าต่อไปนะคะ เราเลียนแบบ พระเจ้านะคะนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถที่เรียนรู้และขอ กับพระเจ้าได้นะคะ พระเยซูเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่นะคะเรารู้ได้เพราะ พระองค์ไป เตรียมที่แล้วกลับไปหาพระบิดาแล้วนะคะแม้ พระองค์จะ บังเกิดมาแล้วก็ถูกตรึงพระองค์ก็ตาย เพื่อชำระความผิดบาปของเราและในวันที่3พระองค์ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วนะคะเดือนนี้เป็นเดือนอีสเตอร์นะคะเราก็จะ ระลึกถึงการเป็นขึ้นมาของพระเยซูนะคะพระเยซูเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่นะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ ทรงอยู่กับเรานะคะเมื่อเรา อธิษฐานต่อพระเจ้า เราปรึกษากับพระเจ้าพระเจ้าก็จะส่งความคิด แล้วก็ ส่งคนคนหนึ่งมาเพื่อที่จะมาช่วยเรานะคะในการแก้ปัญหาหรือในการตัดสินใจบางอย่างของเรานะคะขอพระเจ้าที่จะนำเรานะคะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ ทรงพระชนอยู่นะขอให้เรามั่นใจและเชื่อวางใจในพระเจ้านะคะว่าพระเยซูคริสต์เป็นทาง เดียวที่นำไปสู่พระบิดานะคะ ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรานะคะ มีแต่ทางพระเยซูเท่านั้นนะคะขอพระเจ้าที่จะนำเราในเช้าวันนี้ที่เราจะมั่นใจใน พระเยซูคริสต์และยึดพระเยซูคริสต์ไว้ตลอดชีวิตของเราอธิษฐานด้วยกันค่ะข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่หนุนใจและเป็นข้อพระคัมภีร์ที่ทำให้เรามั่นใจของหลายๆคนขอพระเจ้าช่วยเหลือที่เราเองจะมั่นใจในพระเจ้าว่าพระเยซูเป็นทางเดียวเท่านั้นที่นำเราไปถึงพระบิดาและพระองค์เป็นความจริงเราจึงเรียนรู้จากพระคำของพระเจ้าและพระองค์เป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่สามารถช่วยให้เรา รอดพ้นจาก สิ่งซึ่งชั่วร้ายได้และเป็นครูผู้สอนในชีวิตของเรา พระองค์ทรงอยู่กับเราขอพระเจ้าที่จะทรงนำเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์เป็นพระเจ้าที่ช่วยเราได้เสมอ ขอพระเจ้าอวยพรในตลอดทั้งวันนี้ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดขอให้เรามั่นใจในเส้นทางที่เราตัดสินใจเดินตามนี้มา จนตลอดชีวิตของเราจนถึงวันสุดท้ายหรือถ้าพระเจ้าเมตตาจนถึงวันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองขอพระเจ้านำความเชื่อของเราที่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ